สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะดิมอยู่กับพี่ฮิมค่ะเดี๋ยวให้พี่ฮิมแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ ทัศวัฒน์ลือสุขประเสริฐนะครับ จากบริษัทเทสด้าฟู้ดนะครับ
ใครรู้จักสินค้าแบบนี้บ้าง คือเราอะตอนเด็กๆอะพ่อเราเป็นคนหาดใหญ่ เป็นคนทางใต้ แล้วมันจะมีที่มันเสียบแท่งใช่ไหมเป็น
ปลาหวาน
ปลาหวานเสียบแท่งแล้วเราชอบมากนะ
<laughs> ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หายากมาก แล้วจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราเจอแล้ว
ใช่ครับ
เจอที่แบบเอามาทำอยู่ในถุงแพคเกจจิ้งเราสามารถหาซื้อได้สะดวกมากวันนี้นะคะ
ส
เวลาแวะพันไทยนะคะ ก็ต้องคว้ามาสักถุงสองถุงนะคะ ตลอดเวลานะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
ผู้ผลิตอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ผู้ผลิตและเจ้าของแบรนด์ค่ะ
ครับผม
พี่ฮิมนะคะ
ครับผมก็คือตัวผมเนี่ยเกิดที่สมุทรสาครนะครับ ก็เห็น
อ๋อค่ะ
สินค้าตัวเนี้ยมาตั้งแต่เด็กละ
ค่ะ
มันเป็นการถนอมอาหารสมัยก่อนนะครับคือเอาพวกเอาเนื้อปลาเนี่ยมาผสมน้ำตาลทำเป็นแผ่นตากแห้ง
เอามันอ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็เอาไปทอด
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนมันนิ่มๆนะครับ
ใช่มันนิ่มๆแล้วมันใส่ไม้เสียบไว้แล้วมันอยู่ในถุงแบบใสๆใช่ไหมคะแล้วมัด
ใช่ ครับผม
ยางไว้อีกรอบหนึ่งเออ
อ่า แล้วก็มันก็จะมีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะอืม
ก็คือ ครอบครัว ต้นตระกูลเนี่ยก็คือเขาก็มีการผสม แป้งลงมานิดนึงเพื่อให้มันมีความกรอบก็เลยเรียกเป็นปลาหวานกรอบขึ้นมานะครับ
อื ม ค่ะอืม อ่า ปลาหวานกรอบค่ะ
ใช่แล้วทีเนี้ยก็คือสินค้าตัวเนี้ยมันโอ้โหก็มีคนทำเยอะแยะมากมาย
มากค่ะ อืม
จนแบบว่าเราก็โตมาเอ้ยสินค้าตัวเนี้ยมันดีนะเพราะว่ามันทำจากเนื้อปลาเยอะ
ค่ะ อือหือค่ะ
นะครับแป้งน้อย
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออตัวเนี้ยน่าจะมาพัฒนาเพื่อให้มันแบบต่อยอดแล้วก็ทำให้มันมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ อืม
เป็นสินค้าพื้นถิ่นนะครับที่ว่ากำลังจะถูกลืมไป
อือหือค่ะ จริงจริงจริง
เราก็เลยแบบ
อืม
เอามาพัฒนาตัวนี้โดยสิ่งที่เราเพิ่มเติมลงไปก็คือเราใช้น้ำมันรำข้าวในการทอด
ค่ะ อืม โอเค
นะครับ
น้ำมันรำข้าวดีอย่างไรคะ
โอ้
อืม
ก่อนอื่นนะครับเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับที่ใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดตัวนี้ก็คือตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยหนึ่งนะครับก็คือว่าไม่มีไขมันทราน
อืม เออ อื ม ที่จริงน้ำมันรำข้าวเขาขายแบบขายเป็นแคปซูลเลยนะ
ครับ
แล้วเขาขายกันแพงมากเลยนะ นี่คือเราเอามาทำเลยเหรอคะ
เอามาทอดเลยครับ
เออ โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือเพื่อให้มันแบบมีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะครับแทนที่ว่าได้โปรตีนอย่างเดียวก็
อืม ค่ะ
ถึงทอดแต่ว่าไม่อันตรายนะครับ
อืม อืม โอเคค่ะ นี่คือจุดเด่นและจุดต่างของเราเลย
แล้วเราก็สลัดน้ำมันออกเพราะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยจะไม่มันเลย
ค่ะ อู้
เปิดดูทุกถุงนี่ก็คือจะไม่มีคราบน้ำมันติด
เออ นี่นะ อืม
แพ็กเกจจิ้งก็ดีอะครับทนทาน
เออ เนาะคือมันสะดวกสบายอ่ะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนอ่ะ เออ อืม อร่อยมาก เราอะกินประจำอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยก่อนไม่ใช่ packaging นี้ด้วยนะคะใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับเมื่อก่อนจะใส่แค่ถุงพลาสติกแล้วก็
อืมอืมอืมได้จำได้
พอไปสัก3-4วันเนี่ยน้ำมันก็จะเกาะคาบถุงเต็มไปหมดเลย
อื ม อืม
เอา product ตัวเนี้ยนะครับมาทดลองผิดลองถูกเนี่ยก็ประมาณปีกว่านะครับก่อน
อืม อืมยังไม่มันเลยอืม
จะเริ่มมาทำตัวเนี้ยทดลองจนแบบว่าเออสูตรนี้น่าจะได้ละ
อืม โอเค
รสชาติโอเคละเราถึงเอามาทำ
ตอนนั้น อืมมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
โอ้เยอะ
อืมเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้เรื่องอุปสรรคเลยอ่ะเออ
ก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็คือว่ากว่าจะมันจะลงตัวเนี่ยโอ้โห มันก็ทดลองมาก็ทั้งเรื่องอุณหภูมิทั้งเรื่องการใช้น้ำมันทั้งเรื่องการส่วนผสมของเนื้อปลาอย่างเงี้ยครับก็คือมันก็
อืม อืม ค่ะ
สูญเสียก็เยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับตัววัตถุดิบตัวเนี้ยแล้วก็ กว่าจะได้แพคเกจจิ้งเพราะเมื่อก่อนเราก็เป็นถุงแบบถุงเขาเรียกอะไรนะถุงหมอนนะครับถุงฟอยล์หมอนหมอนเป็นหมอนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอืม แล้วทำไมถึงพัฒนาไปเป็นมาเป็นถุงแบบนี้คะ
ก็คือพอถุงนู้นหนึ่งเลยก็คือ
มันอร่อยมากเดี๋ยว
มันตั้งไม่ได้
อืม
นะครับก็คือทางร้านค้าที่เราไปส่งเนี่ยเขาก็อยากแบบตั้งแต่ไอ้ถุงแบบนั้นมันตั้งไม่ได้เราก็เลยต้องพัฒนาถุงขึ้นมาใหม่
อืมอืม
ซึ่งมันเขาเรียกว่าลงทุนมันก็เยอะ
อืมถามต่อหน่อยพี่ฮิมมีอุปสรรคอะไรบ้างกว่าจะมีวันนี้ได้
เยอะมาก ครับ ก็คือ หนึ่งเลยนะครับเรื่องการหาตลาด
ระหว่างทำสินค้ากับหาตลาดอันไหนยากกว่ากัน
หาตลาดยากกว่า
<laughs> แล้วพิสูจน์ตัวเองยังไงคะ
มันก็เลย ก็คือให้ชิมนะครับแล้วก็เราก็ทำการโปรโมททางออนไลน์ออกบูธอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักมากขึ้น
อืม อืม ค่ะโอเค โอเคแล้วถามหน่อยว่ามาจับจุดที่แบบมันขึ้นแล้วมันเป็นขาขึ้นได้อย่างไรคะตอนไหนยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆก็คือมันสะสมมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ด้วยการทำการตลาดออนไลน์ Facebook TikTok อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
พอทำมาเรื่อยๆเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งก็คือ จุดที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ จุดกระจายสินค้าเรามีมากขึ้น
อืม
พอจุดกระจายสินค้าเรามีมากขึ้นเนี่ยเราก็มีการ
ค่ะ
เขาเรียกไปแจกชิม
ค่ะอ๋อ
ในร้านค้าที่เราขายอย่างเลมอนฟาร์ม
อืม ค่ะอืม
อย่าง ร้าน สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปแจกชิมพอลูกค้าชิมเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจเออรสชาติมันอร่อยนะมันไม่เหมือนกับที่เคยกินมา
ค่ะ ค่ะ อืม อ่าแนะนำหน่อยค่ะว่าเออสินค้ามีรสอะไรบ้าง
ครับตอนนี้ก็มีรส original นะครับแล้วก็โนริสาหร่าย
อืม original นะคะนอริสาลายค่ะ
แล้วก็ spicy barbecue
อืมโอเคชื่อแบรนด์เรียกว่าอะไรคะ
นะครับ เรียกว่าโกก๊อปนะครับ
อืมทำไมถึงเป็นโกก๊อปคะ
ครับโกแปลว่าพี่นะครับส่วนก๊อปเนี่ยคือเป็นกระบวนการทำให้มันกรุบกรอบนะครับ
อืม
พี่คนนี้ก็จะดูแลสุขภาพความอร่อยให้กับคุณนะครับ
ก๊อป อืมเออ ชอบมากแล้วมันคือมันอร่อยมากนะคือมันเพลินมากแล้วรู้สึกว่า มันกินไปมันก็จะรู้สึกเหมือนสมัยเด็กๆอ่ะได้
ใช่
feeling นั้นเลยอ่ะเออดีดีนะคะอืม
ย้อนวัยย้อนวัย <chuckles>
ทำธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วคะ
อันนี้ทำมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีได้ถึงจุดนี้เลยเนาะ
2 ปี
Key to success มันคืออะไรอะคะเพราะ2 ปีมาเร็วมากเลยนะคือเรารู้จักพี่หนูตั้งแต่สมัยที่มันไม่ใช่ถุงแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อถุงแรก
<laughs> เออแล้วก็แบบเฮ้ยมาเจออีกทีนึงคือแบบอยู่พันไทยแล้วอะแล้วส่งออกไปกัมพูชาอย่างนี้แล้วอะเออเนาะเราอยากรู้ว่า
อ๋อ ครับผม
pick up ได้จากจุดไหนอะคะ
ก็คือเรื่องแรกก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของความตั้งใจและความพยายามนะครับ
อืมแต่
ก็คือทำธุรกิจ
พี่นูพี่ฮิมเป็นคนตั้งใจมากจริงๆ
ครับก็
อืม
แล้วก็ทำตลาดไปเรื่อยๆนะครับมีช่องทางไหนเราก็ไป
ค่ะ ไปหมด
ทดลองไป
เราเห็นทุกโครงการ <laughs> ขอบคุณพี่ฮิมนะคะในวันนี้นะคะพี่ฮิมเป็น
ดีหมด <laughs> ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเลยเป็น founder นะคะแต่หลังจากนี้นะคะเราจะมาเจอผบตรของพี่ฮิมอีกรอบนึงนะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวเขาจะมาพูดเรื่องของการตลาดให้ฟังค่ะว่าทำยังไงนะถึงมีวันนี้เนาะแล้วก็สามารถส่งออกในประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไรบ้างสำหรับพี่ฮิมขอบคุณค่ะ
Founder ครับผม ถูก ครับ
ตอนนี้นะคะพี่มีกับพี่นูค่ะสวัสดีค่ะพี่นูนะเป็นศรีภรรยานะคะเป็นผบตรนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ของพี่ฮิมอีกรอบนึงนะคะพี่นูเป็นเบื้องหลังนะคะของการทำ marketing ทั้งหมดของแบรนด์นะคะโอเคเดี๋ยวให้พี่นูแนะนำตัวเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ชื่อกิชยาลือสุขประเสริฐนะคะ ก็เป็น Co-founder ของบริษัท Tesda Food
ทำยังไงให้มันมาถึงจุดนี้ได้อะจุดที่ถึงแบบเข้าพันไทยส่งออกไปกัมพูชาล่าสุดส่งออกไปกี่จำนวนเท่าไหร่คะ
<laughs> ก็ประมาณ1ตู้ครึ่งค่ะ ก็เกือบ 500ลัง
1ตู้ครึ่ง เฮ้ยนี่ขนลุกดูดิขนลุกของจริงนะถ้าเห็น 100
<laughs> ได้อาจารย์ดีได้ครูดี
โอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดกันนะคะว่าทำยังไงสามารถหาคู่ค้าในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านได้เนาะ
<laughs> ค่ะ
อยากทราบก่อนว่าการตลาดในประเทศไทยทำช่องทางไหนบ้างคะ
หลักๆเลยเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่เราดีไซน์ Product เลยนะคะว่าเราอ่ะมุ่งเป้าว่าเราจะขายตลาดกลุ่มไหนอะไรยังไง
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเราก็วิเคราะห์สินค้าของเราเองมาแล้วอะค่ะว่าคือถ้าเราแพ็คใส่ถุงพลาสติกหรือว่า
อืม
ไม่ได้เสริมจุดแข็งในเรื่องของการทอดด้วยน้ำมันรำข้าวหรือเนื้อปลามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เสริมเรื่องสุขภาพเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
การที่เราจะเบียดเข้าช่องตลาดที่เป็น traditional หรือเป็นตลาดที่ใส่ถุงพลาสติกขายตามร้านของฝากเนี่ยค่อนข้างจะยาก
อื
เราก็เลยมามองว่าอ้าวแล้วเราจะยังไงแล้วสินค้าตัวนี้เราก็มองว่าเราก็เห็นมันตั้งแต่เด็กๆเนาะเสียบไม้แล้วก็นิ่มๆแล้วก็
ม อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทอดกันแบบธรรมดาไม่
แล้วก็น้ำมันเยิ้มติดถุงอ่ะอื่
ใชๆๆไม่ได้มีการแบบใครเอามาต่อยอดพัฒนา
ม
เราก็ศึกษาเพิ่มขึ้นไปอีกโอ้สินค้ามันดีมากเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้มีใครเอามาแบบใช่เราก็เลยมองว่า
เออ เอามาทำอืมค่ะ
ถึงเวลาแล้วแหละที่เราอ่ะจะต้องกลับมาแบบนำสินค้าพื้นถิ่น
ค่ะ
เนาะกลับมาพัฒนาใหม่เล่าเรื่องใหม่ปรับปรุงรสชาติใหม่ให้มันร่วมสมัยเพื่อที่จะได้ออกสู่สากลแล้วก็มีจุดขายเนี่ยกระจายไปได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ดีไซน์แล้วว่าอ๋อสินค้าเราน่าจะเป็นประมาณนี้แบบนี้ใส่ถุง
อืม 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 ค่ะ โอเค อือหือ อืม
packaging แบบนี้มีอายุ ยืน
ไอ
ขึ้น
อันนี้อยู่ได้กี่
shelf life
ใช่
ถ้าขายในประเทศไทยอะค่ะเราก็ตี1ปีค่ะแต่ว่า
อืม
ผลแลบของเราเนี่ยก็อยู่ได้ถึง4ปีเลย
อืม
ใช่คือขนมใช่ค่ะขนมมันแห้งมากแล้วก็แบบด้วยคุณสมบัติของถุงที่เราเลือกใช้อะค่ะมันก็สามารถปกป้องสินค้าเนี่ยให้แบบมี
4 ปีเลยเหรอคะอืม อืม
shelf life ได้นานมากขึ้นค่ะ
อืมโอเคเมื่อกี้ตอนแรกอะพี่บอกว่าเรื่องของการทำสินค้าไม่ยากเท่ากับการตลาด พี่นูจับยังไงบ้างอะเออ
<laughs> จะเอายังไงว่า
ใช่
ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากประสบการณ์ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็อันนี้ไม่ใช่ธุรกิจแรกของเราที่เราทำเนาะเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาหลายธุรกิจ
ค่ะอืม ค่ะอืม อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็มองว่าธุรกิจ snack หรือว่าขนมขบเคี้ยวเนี่ยเป็นmarket size เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะใหญ่แต่ว่าก็เข้ายากเพราะว่าเจ้าใหญ่เขาอยู่เขาก็ใหญ่ใหญ่จริง
อืม อืม
<laughs> แต่เราก็มองว่า
<laughs> เออเอออืม
เราก็น่าจะเป็นแบบว่า SME ตัวเล็กๆที่แบบเบียดเข้ามา
อืม
Market Share ตรงนี้ได้อันนี้เราก็เป็นสิ่งที่เรามองด้วย
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าตลาด
อืม
Market Size มันไม่ใหญ่มากพอเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นแบรนด์ใหม่หรือเข้าไปเบียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มที่เราจะทำ
ค่ะ อืม อ่ามันถามต่อเลยว่าช่องทางการจัดจำหน่ายมีที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ก็จะมีท็อปค่ะ มีร้านกาแฟพันธ์ไทยค่ะ Golden Page ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เลมอนฟาร์มขายกับ Modern Trade หรือห้างที่เขามีระบบระเบียบของเขาอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมหลังบ้านเราให้ดีในเรื่องของพวกแบบการวางบิล
อื
รอบการเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้ก็สำคัญมาก
ม อ่า โอเคค่ะเมื่อกี้บอกว่าออนไลน์ออฟไลน์ทำอะไรบ้าง
ๆอะไรวะอะไรวะเยอะมาก
อืม เออมันไม่จบแค่นี้นะมันไม่ได้สวยๆนะอ่า
เยอะมาก ออนไลน์เนี่ยก็ Facebook ก่อนเลยเพื่อที่จะหาลูกค้าเนาะเพราะว่าเราก็มองว่าการที่เราจะไปแบบน็อกดอหรือว่าไป
ค่ะ อืม
walk in ไปออกงานแสดงสินค้าเลยทั้งๆที่คนยังไม่รู้จักสินค้าเราเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากก็เผอิญประจวบเหมาะได้มาเข้าโครงการ
อืม ค่ะ อืม
CLMV ที่มีอาจารย์บีมแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยเป็นทีมอาจารย์ผู้สอนก็ให้ความรู้เรื่องของการส่งออก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แบบ เค้นมากเป็นหลักสูตรที่ดีมาก
ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำ Facebook เหรอคะหรือว่าทำมาก่อนแล้ว
จริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นเราจ้างคนอื่นทำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เขาก็โพสต์ให้เราแค่เดือนละ4ครั้ง
<laughs> เดือนละ4 ครั้งน้อยมาก
<laughs> น้อยมากพอได้เรียนหลักสูตรนี้ก็เริ่มแบบFacebook นะก็ต้องแบบสงสัยจะต้องแบบกลับมาดูจริงจังเพราะว่า Facebook เนี่ยข้อดีเหนือแพลตฟอร์มอื่นๆคือสามารถยิง
<laughs> ค่ะ อืม
ad ข้ามประเทศได้
อืมค่ะ
เลือกลูกค้าได้แล้วก็จริงๆอ่ะที่ว่า Facebook ปิดกั้น Facebook อะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของเรามากกว่า
ค่ะ อืม อ่ะเล่าค่ะขยี้หน่อยยังไงคะเออ
ขยี้หน่อย อย่างล่าสุด
ค่ะ
อันนี้ก็ลองผิดลองถูกเนาะจากการที่ได้ความรู้พื้นฐานมาจากอาจารย์บีม
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เล่าย้อนไปนิดนึงตอนนั้นเราก็ยังติดเรื่องของการทำภาพ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วตอนนี้การทำภาพมันก็จะมีเครื่องมืออะไรช่วยเยอะมากหรือจริงๆแล้วเราก็ถ่ายภาพสดๆเนี่ยแหละค่ะ
เยอะแยะมากมายอืม จริงค่ะภาพ real ๆภาพสินค้าอย่างเงี้ยเนาะ real ๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ใส่คอนเทนต์ อะไรเพิ่มเติมคือไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยจะแชร์ว่าล่าสุด
อืม อืมยังไงคะ
ไปออกงานเกี่ยวกับ
นี่อยากให้ทุกคนดูอืมค่ะ
การอบรมงานหนึ่ง
ค่ะอืม
ค่ะก็ได้มีดาราค่ะคุณเชียร์ที่คำพร
อืม อืม
เขาก็แบบ คือคุณเชียร์เขาเป็นคนน่ารักว่าเขายอมถือสินค้าเราค่ะแล้วเขาก็แบบถือโชว์ให้แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็
อืม อืม อืม
วันนั้นก็เป็นวันที่จะต้องลง Facebook คือทางเราอ่ะตั้งเป้าว่าเราจะลง
อืม
Facebook อ่ะทุกวัน
อืม
ค่ะก็ลงไปปรากฏว่าของเราเนี่ยผู้ติดตามไม่ได้เยอะประมาณ 3,000 กว่าเนาะ
อืม
Facebook นำส่งไป600อ่ะมองว่าอ๋อถ่ายภาพ ง่ายๆอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ
เนอะยิ่งสมัยเนี้ยค่ะไม่จำเป็นต้องกราฟิกแบบกราฟิกจ๋าๆเพราะคนเริ่มไม่ชอบกราฟิกกราฟิกมันเริ่มจะเอาไปแล้วอะไรที่มันเป็นภาพสดๆ
ใช่ใช่ใช่
real ๆอย่างเงี้ยค่ะจะดีกว่าเนาะอืม
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ทำภาพผสมกันเนาะระหว่างกราฟิกกับรูปภาพจริงเราก็เทียบกันระหว่างการนำส่งเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ตัวภาพกราฟิกนำส่งน้อยกว่า
อ่ะนี่เรื่องจริงนี่ผู้ประกอบการพูดเองแล้วเนาะอ่ะพี่นูฝาก
ใช่ใช่ใช่
Facebook Fanpage ไว้หน่อยค่ะชื่อเพจว่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างใต้ด้วยนะคะ
Facebook ก็เป็น gogop .official นะคะ
gogop.official คราวนี้ไปต่อเมื่อกี้อยากจะถามต่อแล้วที่พี่นูบอกว่า Facebook อ่ะมันยิง ad ข้ามประเทศได
ประเทศได้ใช่
้ พี่นูทำอะไรยังไงบ้างถึงสามารถส่งได้แบบ1ตู้ครึ่งอ่ะ500กล่องอ่ะ
จริงๆจะบอกว่า
เออ
การตลาดอ่ะมันจะทำออนไลน์อย่างเดียวอ่ะก็ไม่ได้ก็ต้องทำออฟไลน์ด้วยเมื่อสักครู่เนี่ยเราแชร์ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะมาแชร์ผสมผสานกันว่าเอ้ยแล้วส่วนออฟไลน์เนี่ยในการที่จะขายข้ามประเทศเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือมันไม่มีใครกล้าซื้อสินค้าเราโดยการที่เราอะ
แค่เห็น
ใช่ออนไลน์อย่างเดียวค่ะก็อันนี้เราก็พอดีโครงการ
ออนไลน์อย่างเดียวอืม
CLMV เนี่ยเขาก็จะมีโครงการต่อเนื่องค่ะที่ให้เราอะสามารถไป business matching ได้ที่กัมพูชาแล้วก็
ค่ะ
มีการ เชิญ buyer ค่ะพวก importer distributor ในประเทศกัมพูชาเนี่ยมาเจอเรา
อืม อืม
แต่หลักๆแล้วเนี่ยเราต้องมุ่งเป้าก่อนค่ะมีอาจารย์ทีเนาะอาจารย์ทีก็สอนว่าหลังจากเรียนจบหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใครมาชวนไปประเทศไหนเนี่ย เราก็ต้องแบบตั้งฐานให้มั่นวางแผนให้ชัด
อืม
ว่าเราอ่ะจะเลือกไปประเทศไหนก่อนสินค้าเราจะบุกอันไหนก่อนภายในองค์กรเราไหวแค่ไหนไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาชวนไปทุกประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เราอ่ะจะไม่ไหว
อ่าใช่
ตัวโกก๊อบเองค่ะก็ไม่ไหวเหมือนกันที่จะบุกไปทุกๆประเทศพร้อมๆกันเพราะว่าเราก็เติบโตจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
SME ทีมงานเราก็ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
เราก็เลยเลือกมุ่งเป้าว่าเราลองส่งออกจากการไปเป็น CLMV ก่อนประเทศแรกที่เราเลือกก็คือกัมพูชา
อืมค่ะ ค่ะ
เราเลือกตั้งแต่ปักธงตั้งแต่ในคอร์สเรียนเลยค่ะว่าเรา
ตอนนั้นอยู่บ้านกัมพูชาอืม
ใช่เราอยู่บ้านกัมพูชาอาจารย์ก็จะ
ค่ะ
convince ให้เปลี่ยนเนื่องจากว่าบางบ้านแบบว่าจำนวนนักเรียนน้อยเราก็ขอไม่เสียสละเรื่องนี้ได้ไหมเราอยากได้ความรู้เรื่องกัมพูชาจริงๆแล้วเราก็ปักธงว่ากัมพูชาจริงๆเนื่องจากว่า
อืมค่ะ อืม
ประชากรเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
กำลังซื้อเนี่ยเขาก็จะมีคน2กลุ่มเราก็วิเคราะห์มาในระดับหนึ่งแล้วแหละว่าสินค้าเราอะไปกัมพูชาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนสปป.ลาวเองเนี่ยเราก็ไปนะเป็นประเทศที่2ถัดมาแต่ว่าด้วยประชากรเขาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเลือกมุ่งเป้าไปกัมพูชาก่อน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไป ออกงานแสดงสินค้าและที่สำคัญคืออันนี้อยากจะมองว่าเผื่อบางคนสายมูเนาะเชื่อเรื่องบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่ายังไงคะ
ที่โครงการไม่ได้สอนให้ความรู้มิติเดียวค่ะ
เออ ค่ะเออ
ยังสอนให้เราเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับด้วยมีมิตินี้ด้วยก็
อืม ค่ะ
การบ้านก็เยอะมากงานเราก็หนักมากแล้วต้องทำโครงการอีกค่ะชื่อโครงการบ้านปันกันนะคะอันนี้ก็
เออ
เพื่อนๆก็น่ารักค่ะก็ถูๆไถๆทำกันทั้งที่ก็ไม่ไหวอ่ะดูแล้วก็ไม่มีใครไหวสักคนนะคะ
ค่ะ อืม ไม่แต่ยอดที่ปิดมารู้สึกว่า200,000ไหมคะตอนนั้น แสนกว่าๆเลยนะโอ
แสนกว่าๆใช่เอาไปให้เด็กๆพอเห็นตาใสๆของเด็กๆที่กัมพูชาค่ะ
้ อืม เนาะเด็กๆที่เขาไม่มีโอกาสอ่ะอืม
ชื่ นใจชื่นใจแล้วเราก็เผอิญจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะฝากสินค้าไปแจกแต่ว่าด้วยของการขนส่งอะไรเงี้ยมันมีผิดพลาดใช่ไหมคะอันนี้ก็บอกทุกคนเลยเนอะว่า
เออค่ะ อืม
โกก๊อบเองเนี่ยเราก็มองว่าเราควรจะเอาสินค้าเราติดตัวไปด้วย
เออ
<laughs> ทุกหนทุกแห่งที่เราไป
จะได้มีแจกเขาได้อืมค่ะ
ใช่นะวันนั้นนะของที่จะแจกจริงที่ฝากไปอ่ะไม่มาแต่ว่าโกก๊อบอ่ะได้มีแจกเพราะว่าโกก๊อบอ่ะยอมแบก
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ไปเองอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆผู้ประกอบการว่าคือเราไปทุกที่เราทำให้มันดีที่สุดเรายอมแบกเรายอมเหนื่อย
เออ ค่ะ อืมค่ะ อืมอืมอืม
แล้วก็พยายามคิดภาพในอนาคตไปไกลๆว่าไปแล้วเราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง
ค่ะ อืมโอเค
แล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราจะอะไรยังไงเพื่อนๆหลายๆคนก็เลยบอกว่าก็มองไปว่าเขาก็ไม่ได้ซีนนั้นเนาะแต่โกก๊อบอะได้ภาพ
อืม อ่า เออ ได้ซีนนั้นใช่ซีนที่ให้น้องๆแล้วน้องๆ happy มากอ่ะเออ
ใช่ได้ซีนใช่ ใช่ใช่แล้วก็ได้แบ่งบุญให้เพื่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆก็ได้เอาโกก๊อบไปแจกเราก็ไม่ได้ห่วงเลยแล้วก็ชุดแจกเลยค่ะทุกคนแจกเลยช่วยกัน
ค่ะ เออค่ะ อืม อืมเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ คราวนี้เมื่อกี้พี่หนูบอกว่ามันเป็นออนไลน์ไปสู่ออฟไลน์เนาะคือเราทำออนไลน์ยิง
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ad ไปหาคู่ค้า
ยิง ad ไปหาใช่
แล้วก็ไปออฟไลน์ต่อด้วยการไปออกบูธใช่ไหมคะไปงานแสดงสินไปงาน
ไปเจอใช่
business matching
เป็น business matching
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ เพราะว่าบางคนก็ทำ step นี้แล้วแต่มันไม่ได้เออ
<laughs> ก็ต้องรอ กว่าจะได้นะ
รอใช่ไหมคะอืมค่ะ
ไปประมาณต้นปีใช่ไหมคะ
อืม
ออเดอร์อะมาเดือนธันวาค่ะเราอะถอดใจไปแล้วว่าเออเราก็คงจะยังไม่ได้ปิดออเดอร์เป็นตู้นะปีนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เก่งมากเลยนะเออ
ใช่แล้วก็
ค่ะ
น่าจะบุญส่งผลเพราะว่า
นะคะบุญที่ไปทำมาที่กัมพูชาวันนั้น
ใช่เพราะว่าโครงการบ้านปันกันน่ะหนูก็ทำเต็มที่มากๆใช่ใช่เต็มที่มากๆใช่
พี่นูเป็นหนึ่งคนที่เต็มที่เป็นเหมือนหัวหอกเลยอะที่แบบ นำทุก คน
wrap up ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันบางทีมันก็ไม่เกิดพอดีเราก็จะมีความชำนาญเรื่องนี้
อือฮึ ค่ะ อ่าเออ
เราก็เลยจะพอ wrap up ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ สิ่งที่บอกว่ากลับมาเนี่ยก็อย่าหยุดเราก็ต้องทำ
อืม
Facebook เราให้น่าเชื่อถือค่ะ
ค่ะโอเค
จะบอกเลยว่า buyer ทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาไม่ได้ดูสื่อโซเชียลอื่นเป็นหลักนะคะอันนี้ได้เคล็ดลับจากตัวเองเลย
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
คือด้วยสื่ออื่นน่ะเขาอาจจะเป็นสื่อที่มันดู unofficial อะไรเงี้ยหรือโกก๊อบเองก็มี
อืม
TikTok นะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่มันแบบค่อนข้างจะ
ค่ะ
unofficial เป็นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ Facebook เนี่ยจะเป็นทุกสิ่งอย่าง
ค่ะอืม ทุกสิ่งอย่างในกลุ่ม CLMV
เหมือนสมุดบันทึก ใช่เป็นสมุดบันทึกกิจกรรมของบริษัทอันเนี้ยอยากให้แบบว่า
อืม อื ม ต้องโฟกัส
ทุกคนมองไอเดียว่าเราจะใช้สื่อแต่ละช่องทางเนี่ยเพื่อประโยชน์สิ่งไหน
อืม อื
เรามองว่า
ม
Facebook เป็นสมุดบันทึกกิจกรรมประจำบริษัทเวลาเราไปขา
ชอบคำนี้อืม
ยของต่างประเทศหรือว่า buyer เขามาดูเราอ่ะเขาจะเห็นทุกๆกิจกรรมที่เราทำ
ค่ะ อ่า
cap มาเลยอย่างล่าสุดคุยกับ buyer ที่จีนเนาะเขา cap มาเลยอะว่าแบบ
ค่ะ เขาเห็นภาพนี้
you ทำกิจกรรมเออ you ทำกิจกรรมที่นั่นที่นี่เออคือแบบ
เออ ขนลุก
สุดอะคือแบบเออก็เลยมองว่าโอ้เราน่าจะเลือกแพลตฟอร์มไม่ผิดเนาะที่เรา
เอ อ อื ม
อะเลือกที่เราจะจริงจังกับ
อืม
Facebook ที่สุดตัวเว็บไซต์ก็ต้องมีนะคะมีไว้
อืม ค่ะ
support แต่ว่าเว็บไซต์เราก็ไม่ได้เข้าไปแบบแก้ไขอะไรเยอะแยะ
อืม มันแก้ไขไม่ได้เหมือน Facebook ที่เป็น real time อย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราอยากสื่อสารกับใครค่ะ Facebook เราทางโกกอฟเองอ่ะอยากสื่อสารกับเป็น
อืม อืม ค่ะ
B2B ค่ะ
อื
เราใช้ Facebook สื่อสาร
ม
B2B ซึ่งคนทำงาน
อืม
B2B ก็คนทำงานแล้วใช่เขาก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ไปหาเราในตาม
ก็เข้ามาดู Facebook อ่ะเออ อืม
TikTok TikTok น่าจะเป็นเทรนด์เป็นอะไรที่แบบมาเร็วไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อ่า อืมค่ะ
ก็นำเสนอเนื้อหาให้มันเหมาะสมแต่ละช่องทาง
อ่า โอเคแสดงว่าพอพี่ดูกลับมาพี่ดูก็อัปโหลดอัปเดต Facebook ขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเล่
กิจกรรมภายในประเทศใช
ยเหรอแล้วเขาติดต่อกลับมาเองเลยเหรอคะพี่นูไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยเหรอคะ
จริง
จริง
ตามนิดหน่อยตามนิดหน่อยก็ต้องตามเขาแหละก็เอออัปเดตนิดหน่อยว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งให้เขาดูว่าเออเราเขาก็ติดตามเราแหละใน
เออ ทำอะไรบ้างเออ
Facebook ว่าเราอะทำอะไรบ้าง
แต่มันใช้เวลา
ใช่ใช่ใช่
จุดที่แบบเขาทักมาซื้อเลยเพราะอะไรพี่หนู
ทักมาซื้อเลยเพราะอะไร
อืม
น่าจะเป็นเพราะว่า มันน่าจะใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่
อ๋อช่วงนั้น
เขาอยากจะได้สินค้าใหม่ๆเข้าไปขายเพื่อที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นค่ะ
อ๋อ อืมแต่เป็นเพราะว่าเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งไงเราก็ไม่ได้กลับมาแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้แล้วก็ยังมีคุยกับเขาบ้าง
ใช่ คุยค่ะต้องคุย
เออเคลื่อนไหวในเพจของเราอะไรแบบนี้
ใช่ใช่อัปเดตเพจเนี่ยคืออย่างมากเลยอ่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะเขาก็ส่องเราตลอดค่ะแล้วก็กิจกรรมในประเทศเราก็สร้างแบรนด์ไปเรื่อยๆเนาะลูกค้า buyer ที่เขาเห็นเราตั้งแต่
อืม ค่ะ อืม อืม อืมหยุดไม่ได้อืม
day one เหมือนอาจารย์บีมเห็นเราตั้งแต่ day one อ่ะ
ค่ะ อืม ตั้งแต่ไม่ใช่แพคเกจิ้งแบบเนี้ยเออ
ใช่ใช่ทุกคนก็จะบอกว่าเออแบบ
<laughs> มันอร่อยมากนะทุกคนอืม
โกก๊อป โกก๊อปก็พัฒนามาไกลแล้วก็ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะแตกต่างจาก
อืม
การทำ ของแบรนด์อื่นๆที่เป็นในระดับ SME เดียวกันเนี่ยค่ะ
อืมใช่ พี่หนูดูเป็นผู้หญิงเก่ง ไม่ได้ดูเป็นผู้หญิงเก่งเดียวนะคะคือเราเห็นเขา shine ตั้งแต่วันแรกในโครงการจริงๆตลอดระยะเวลาเหมือนพี่หนูก็จะเป็นหัวหน้าบ้านใช่ไหมคะหัวหน้าของแต่ละบ้าน
จริง support มากกว่าไม่ชอบออกข้างหน้าชอบ
ใช่
support ชอบ
แต่ว่าเขาจะดึงทุกคนมารวมพลังกันได้
support ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอทำโครงการเรื่องของแบบที่ไปทำที่กัมพูชาเนาะให้เด็กกำพร้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นหนึ่งในหัวหอกนะคะ แล้วก็หลายๆโครงการเราจะเจอเขาตลอดเวลา แล้วพิมสังเกตนะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เวลาทำอยู่ในแต่ละโครงการอะบางทีแบบเข้าโครงการไป100 คน ออกมาจะเหลือ20 <laughs> จบโครงการ
เราจะต้องเป็นไข่แดงตรงนั้น
ใช่แล้วเขาจะ
เราก็จะต้องเหลือเป็นไข่แดงให้ได้
ถูกต้องเขาจะเป็นแบบตรงเนี้ยเสมอเนาะคราวนี้พิมก็เลยมองว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆคนหนึ่งอืม
ขยันค่ะอาจารย์บีมคือ definition ตัวหนูเองเนาะคือเก่งไม่สู้ขยันน่ะเออบวกเฮงอ่ะในความรู้สึกหนูนะตลอดทั้งชีวิตที่ทำธุรกิจมาหนูรู้สึกว่า
อืม ค่ะ ไม่กลัว อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เราได้คือเราสม่ำเสมอเราขยัน
อืม key เลยนะกำลังจะถาม key to success เลยค่ะเนี่ยพูดแล้ว
อืม
สม่ำเสมอแล้วก็ขยันมีอีกไหมคะ
ขยัน แล้วก็มูนิดหน่อยมูเยอะมูเยอะแหละ
มูนิด อาจจะบอกว่าตอนที่เข้ามาในออฟฟิศนะคะเราได้ยินเสียงพระสวดนะคะแล้วก็มองไปเออมีพระตรงไหนหรือเปล่า
เออนิดนึง
เปิดบทสวดไว้อยู่อะไรแบบนี้นะคะเออค่ะ
ค่ะใช่ต้องมีคือคนเก่งแต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอาจจะไม่ได้เกิดผลอะไร
อืม อืม
แล้วก็ทีมก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะทั้งทีมภายในแล้วก็ทีมภายนอกทีมภายนอกเนี่ยไม่ได้หมายถึง
ค่ะ ค่ะ อืม
outsource ที่เราไปจ้างอย่างเดียวนะคะหมายถึงทีมเพื่อนๆผู้ประกอบการเนี่ยแหละค่ะอยากให้มองว่าแต่ละคนอ่ะคือทีมค่ะไม่อยากให้มองว่าเป็นคู่แข่งหรือว่าอะไรกัน
ค่ะ อืม อืมจริงค่ะ
มันช่วย support กันได้จริงๆ อย่างน้อยบางทีก็กำลังใจเนาะ
อืม ใช่ใช่อืม
เราก็ไปถามเขาว่าเออเธอเป็นยังไง
อืม
<laughs> ช่วงที่เราแบบว่าไม่ไหวเนอะพอได้ยินกลับมาก็อ๋อเหมือนกันโอเคสบายใจ
เออ ค่ะ โอเค <laughs> โอเค เข้าใจค่ะอ่ะคราวนี้ค่ะเลยอยากจะฝากช่องสำหรับตัวตนพี่นูหน่อยเพราะว่า
<laughs> อ๋อค่ะ
เขาเป็นคนมีของอ่ะ
มันมีของ
แล้วบิมเชื่อว่าเขาจะสามารถช่วยผู้ประกอบการช่วยเด็กรุ่นใหม่ได้เยอะแยะมากมายจากประสบการณ์
จะบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์บีมแหละแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านเนอะบอกว่าแบบหนูน่าจะต้องเปิดช่องให้ความรู้จากประสบการณ์จริงนอกตำรานะคะมากกว่า
อืม ค่ะ อุ๊ยขอบคุณ ค่ะ
20 ปีเลยในการทำธุรกิจ่
อืม อืมใช
หนูเป็นมาแล้วทุกๆสถานะเนาะตั้งแต่ พนักงานออฟฟิศ 100%
ค่ะ ค่ะ
เนาะเจ้าของธุรกิจ 100%
ค่ะ
บริษัท ที่มีทำดีลร่วมทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่
ค่ะ
ระดับประเทศก็ทำมาแล้วเนาะแฟรนไชส์ก็เปิดมาแล้วค่ะประมาณ 300 สาขาเนาะบริหารงานด้านแฟรนไชส์มาแล้วค่ะแล้วก็
อืมอืม อื ม อะไรอ่ะโอ้อืม
โรงงานก็ทำแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ที่เลือกทำธุรกิจเนี้ยจริงๆก็สนองแบบความ
สนองนี้ตัวเอง
ว่าเอ้ยเรายังไม่เคยส่งออกอยาก challenge ตัวเองดูว่าเฮ้ยเราจะส่งออกได้ไหมก็เลยพาตัวเองอะเข้ามาธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับการส่งออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยแค่ว่าเราอย่าหยุดเรียนรู้ค่ะก็เลย
<laughs> เอ้ ยค่ะ อืม เออค่ะ เออ อืม
มองว่าเดี๋ยวเราก็ประสบการณ์เหล่านี้ก็อยากจะนำมาแบ่งปันค่ะก็เลยอยากจะเปิดเป็นYouTube
ค่ะ อืม
เนอะแล้วก็อาจจะตัดเป็นแบบ
อืมค่ะ เป็นช็อตอ่าค่ะ
ช็อตสั้นๆค่ะใน TikTok ด้วยก็ชื่อช่องว่า1วันพันเรื่องนักธุรกิจ
โอเค หนึ่งวันพันเรื่องนักธุรกิจ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเราไปติดตามนะเออเพราะว่าเขาคือผู้ประกอบการตัวจริงทำตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่
ก็ฝากช่องด้วย ค่ะ
day one ตั้งแต่แรกๆเลยเนาะเออจนถึงแบบนี้ส่งออกได้จริงเข้าพันไทย วางขายใน Modern Trade มากมายท้ายพี่หนูอยากจะฝากอะไรกับพี่ๆผู้ประกอบการที่กำลังแบบว่าเออ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่ที่เห็นพี่นูเป็นไอดอลเป็น
อ๋อ
inspiration บ้างคะ
อยากมองว่า
อืม
เก่งไม่กลัวนะกลัวไม่อึด
อืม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 
<laughs> อึดถึกค่ะอึดถึกทนทำไปเหมือนอยู่คลาสหนึ่ง
อืมจริงจริงจริง เออเออ
<laughs> อาจารย์บิวชอบคำนี้มากเลยว่าแบบพี่โนทำอะไรพี่โนก็ทนทนทำไป Facebook อะไรเงี้ยคือคำว่าทนอ่ะมันอาจจะดู negative เนอะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือส่วนตัวพี่โนมองว่าคนเราก็ต้องขยันแหละ
อืม อืม
เนอะขยันก็จะทำให้เราไม่อดแล้วก็จะได้แบบทุกอย่างแล้วเราก็เสริมความเฮงเพิ่มเติมไป
อืม
<laughs> อันนี้ก็อยากเสริมความเฮงเพิ่มเติมไปมันก็จะทำให้เราแบบไม่ได้ขยันแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นูมากๆเลยค่ะมีอะไรก็สามารถทักไปพูดคุยได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ